สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม นกเขาใหญ่ป่าร้อยอาจารย์ห่างหายไปหลายมือครับ อาจารย์มาต่อนกนะครับผม มาก็เจ้าอ่างครับ รุ่นมั้งครับสิหมานบ่ มีนกเขามาบ่ อืม ป้าขันอยู่นี่ครับอาจารย์ แต่ว่าเขาร่วมนะครับ ขันอยู่แต่บ่เขาร่วมฝนก็คือจังสิตกนะ โอ้หมูหมานแล้ว